ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมากราบนมัสการหลวงพ่อช้างนะครับ ก็จะมาสอบถามเรื่องกับรูปปั้นเสือสมิงด้านล่างนะครับ ก็จะถามประวัติความเป็นมายังไงบ้างครับอ่าวานหลวงพ่อช่วยเล่าไปอย่างคร่าวๆให้ฟังนะครับผม
อ๋อเสือเสือเนี่ยเราก็จริงๆเราเกิดวันเสาร์เดือนสิงห์ เราก็เกิดวันเสือเดือนสิงห์นี่แหละทีนี้ไอ้เรื่องเสือที่จะปั้นเนี่ย พอดีหน้าบันปะทะเนี่ย ก็เราก็ลูกหลานคนจีนนะเนาะ ตามหลักฮวงจุ้ยก็ต้องมีสิ่งที่เป็นอำนาจปะทะสิ่งที่ชั่วร้ายหรือว่าสิ่งที่ไม่เป็นมงคลอะไรไม่ดีเงี้ยก็ต้องเอาของที่มีอำนาจปะทะออกไป นี่ เอ่อต้นตระกูลของพ่อ เอ่อก็ถือว่าเป็นลูกหลานหลวงปู่ปานวัดมงคลโคตวาสหรือที่เรียกกันว่าหลวงปู่ปานวัดบางเหี้ย
ครับ
เป็นเจ้าตำรับแห่งเขี้ยวเสือของแผ่นดินหรือว่าเสือเสือแกะ ก็ทำสืบสานตำนานกันมาแล้วหลวงพ่อก็ยังอยู่กับครูบาอาจารย์ที่ท่านใช้อำนาจพระปริตรในการสร้าง วัตถุมงคลเรื่องเสือเนี่ยอีกหลายรูป พอมาถึงหลวงพ่อสร้างศาลานี้เสร็จแล้วก็เห็นหน้าบันปะทะมัน มันโล่งๆหลวงพ่อก็เลยปั้นขึ้น
ครับ
ไม่มีอะไรมากหรอก
ครับ แล้วทำไมถึงตั้งชื่อมีชื่อเลยนะ
ปั้น เอ่อชื่อเนี่ยจริงๆแล้วก็สืบเนื่องมาจากท่านเท้าเนี่ย
ครับ
มาบอกให้ตั้งชื่อ ว่าพญานาคสี่ตนเนี้ยให้ชื่อสิริ มงคลมันดลบันดาล ช้างสี่เชือกที่อยู่ข้างหน้าช้างหินก็ให้ชื่อว่าเงินมาทองมามั่งคั่งมั่นคงเสือก็ให้ชื่อว่าจงเจริญและท่านให้ชื่อว่ารุ่งเรืองและร่ำรวยเท่านั้นแหละ
อ๋อก็เป็น
ไม่มีอะไรมาก
เป็นที่มาของชื่อของเสือนะครับ
อ่าเป็นที่มา เสือนี่หลวงพ่อก็ปั้นเองเพราะไปจ้างเขาปั้นแล้วมันไม่มีจิตวิญญาณเราถ่ายทอดจิตวิญญาณให้เขาแล้วก็ปั้นไม่ได้สองครั้งเราทุบทิ้งหมดเลย แต่เราต้องทำเองอ่ะ เสือเนี่ยมันต้องเด็กเห็นแล้วกลัว ไม่ใช่ปั้นเสร็จแล้วมาตั้งแล้วเหมือนเสือในสวนสนุกเด็กเห็นแล้วโอ้ชอบใจเสือวิ่งกันไปเล่นอย่างเงี้ยไม่ใช่
ครับแล้วก็นี่ก็หมายว่าเสือนี่ก็ทรงก็ต้องเป็นทรงที่ดุใช่ไหมฮะ
ใช่ก็คือก็ต้องเป็นมหาอำนาจอยู่ในตัวจะดุจะไม่ดุอะไรมันก็ต้องต้องมีอำนาจอยู่ในตัว ว่าเด็กเห็นยังกลัวร้องไห้หมาเดินนี่จะผ่านนี่ยังต้องหมอบอ่ะ
ครับ
ก็มีเรื่องแปลกอ่ะเพราะว่า ช้างมันลงที่สนามชัยเขาโทรศัพท์มาบอกพระเปรมว่า เขาหมดวิธีไม่รู้จะทำยังไงลงมาวันละสามสามสี่สิบตัวแล้วหลังบ้านเขาเป็นป่าอ้อยป่ามันมันลงมากินทุกวันพังพินาศหมด ก็จะไปทำอะไรก็ไม่ได้ผิดกฎหมาย หมดหนทางก็ก็ไปดูใน ในเฟซของวัดละมั้ง แล้วไปเจอรูปนี้ครับเขาก็เลยปริ้นเป็นสี เอาไปติดไว้หน้าประตูบ้านว่าช้างมันลงมาไอ้ตัวหัวหน้ามันเห็น มันร้องยกงวงหันหลังวิ่งกลับเข้าป่าแล้วบอกหูตั้งหางชี้กลับเข้าป่า
รูปเสือ
ใช่ใช่แค่แค่รูปใช่
ของพ่อนะครับ
เรายังว่ามันเห็นได้ไงรูปนิดเดียวเท่ากับกระดาษ เอ สี่ วิ่งเข้าป่าไปตั้งแต่นั้นไม่ออกมาอีก <laughs> ไม่ออกมาบ้านนี้เลยสามสิบกว่าตัว
เอารูปเอารูปของพญาเอา
ใช่ใช่ใช่เขาเขามาเล่าให้ฟังนะเราว่าขำๆแต่จริงแต่จริงๆเสือ
เสือสมิง ครับผมตอนนี้ก็เป็น ครับ
ช้างเนี่ยมันไม่ได้กลัวอะไรอย่างอื่นนะมันกลัวผึ้ง ตามวิสัยแล้วนะช้างเนี่ยเราอยู่ป่ามาก่อนช้างมันกลัวผึ้ง
ครับ
กลัวเสียงผึ้งยิงเสียงหึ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 งวิ่งหนีน่าดูเลยช้างนี่กลัวผึ้งมาก
เอาเดี๋ยวนี้แปลกแล้วมาเห็นรูปเสือ
เรายังบอกเลยว่าแถวสนามชัยทำไมไม่ไม่เอาไปอัดเสียงผึ้งเอาไว้ ใน YouTube ในอะไรตอะไรไปอัดเสียงผึ้งเอาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาลำโพงเล็กๆติดไว้หน้าบ้านกลางคืนแล้วคอยเปิดเอาไว้
อะไรช้าง
เออช้างจะได้ไม่มา แต่เขาก็อาจจะไม่ไม่ทราบกันหรือว่าอาจจะไม่เข้าใจกันว่าช้างกลัวผึ้ง
ครับ ถึงวัตถุมงคลที่เป็น พาย
เสือพายสมิงเนี่ยเหรอ
เสือพญา ครับผม
เออจริงๆแล้วก็
อันนี้
สมเพศซากซากสัตว์นะนะ
ครับ
เพราะว่าซากสัตว์เนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้เกิดอยู่ในยุคเรา มันอยู่ในยุคของ หลวงปู่ช่วงที่เป็น ที่เป็นหมอยาใหญ่ อันนี้พวกเครื่องยาต่างๆที่เป็นสัตว์วัตถุเนี่ยมันก็ตกทอดจนมาถึงเรา ก็มีพวกเขี้ยวเสือ นอแรด งาช้างเขากวางเขากุยหัวกะโหลกหัวหมีอะไรประเภทนี้เป็นต้น แล้วก็พวกกะโหลกเสือ มีอยู่พอสมควรทีเดียวแต่เราไม่พูดว่าจำนวนเท่าไหร่ก็แล้วกัน แล้วก็เป็นมีหนังเสือที่ท่านนั่งตั้งโอ้โหน่าจะเป็นร้อยปีแล้วผุหมดแล้ว แล้วก็ของที่มันเป็นมงคลใช้ไม่ได้เช่นเสื้อยันหลวงปู่จาดเนี่ย ขาดหมดผุหมดสี่ห้าตัวเนี่ย เราก็เลยอธิษฐานบอกว่า ครั้นก่อนเรามามันก็เป็นซากผีซากกระดูกอยู่อย่างนี้ ครั้นเราอยู่เราไม่ทำให้ก็จะเป็นซากผีซากกระดูกอยู่ตรงนี้ต่อไป ถ้าเราตายไปแล้วไม่ได้ทำก็เป็นอย่างเงี้ยต่อไปอย่ากันนั้นเลยมาเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยมาช่วยกันสร้างวัดค้ำพระศาสนาเอาบุญนี้ไปเถอะเอาไปเกิดใหม่ชาติหน้าฉันใดอย่าได้มาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ต้องหนีหลบซ่อนเร้นอยู่กลางป่ากลางดงอย่างยากลำบากให้เขาล่าเขาฆ่าเขาฟันแบบนี้อีกเลย แล้วลดจากแรงอาฆาตพยาบาททุกปลดเปลื้องตัวเองจิตวิญญาณตัวเองที่จองจำด้วยแรงอาฆาตพยาบาทเสียเอาบุญที่อาตมาจะทำให้เนี่ยไปเกิดใหม่ ก็เอามาบดทั้งหมดเลย เอามาบดเสร็จสับเรียบร้อยก็คิดว่าคงจะไม่มีใครสามารถทำแบบนี้ได้ละ และการต่อไปก็คงจะไม่มีใครทำอย่างนี้ได้อีกเพราะมันเป็นจำนวนมาก ไม่รู้จะไปหาที่ไหนได้ซึ่งเราก็ไม่ได้หามันเป็นของเก่าที่ตกทอดกันมา ก็พอบดเป็นผงแล้วก็ไปขอบารมีพระธาตุ ถ้าจำไม่ผิดเป็นพระธาตุช่อแฮที่ประจำปีเสือ ที่จังหวัดอะไรเราก็จำไม่ได้ละนะโยมโมดกาญจนะเป็นคนเอาเอาไปขอบารมีที่นั่น เสร็จแล้วเราก็เอาผงพายสมิงเนี่ย เอาไปหาหลวงปู่เงิน วัดบางคลานนะวางบนตักรูปหล่อท่านนะอธิษฐานจิตพุทธาภิเษกที่นั่นน่ะ ขอบารมีท่านน่ะเป็นอย่างละที่ละเป็นชั่วโมงอ่ะแล้วก็ไปหาหลวงปู่เดิมวัดหนองโพ หลวงปู่พรหมวัดช่องแขก็โยงสายสิญจน์ออกจากศพท่านเลยหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาค หลวงปู่โอดวัดจันเสน เสร็จแล้วก็มากลับมาก็มาหาหลวงปู่ปานวัดมงคลโกธวาส แล้วก็ไปวัดปานประสิทธารามที่ เราให้สร้างองค์ใหญ่เอาไว้ ที่สุด แล้วก็ หลวงพ่อสุดวัดกะหลงหลวงพ่อสุดวัดมะขามเฒ่าเสร็จแล้วไปบอกหลวงปู่คงวัดวังสับปะรด ที่จันทบุรี แล้วก็เข้าทำพิธีดับป่าที่อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดโดยยกราชวัตรฉัตรธงเครื่องบวงสรวง ดอกไม้ธูปเทียนแพ ข้าวตอกดอกไม้บายสี เป็นของสดหมดนะ เอาเข้าป่าใช้คนเกือบยี่สิบคนนะแบกหามกันนะเอาเข้าไปจัดพิธีในป่าเหมือนกับทำที่วัดอย่างนี้เลย แล้วบอกเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าทุ่งเจ้าที่เจ้าทางเทวดาลูกเทวดาต่างๆและก็สรรพวิญญาณต่างๆที่ตกล่วงอยู่ในนั้น ว่าพระมาโปรดแล้วไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรืออมนุษย์ก็ตามจะตายเองหรือจะโดนเบียดเบียนฆ่าตายก็ตาม ตอนนี้พระมาโปรดแล้ว ขอให้มาอนุโมทนาในกุศลศรัทธาที่ทำเนี้ย แล้วก็ปลดเปลื้อง จากความอาฆาตพยาบาทพ้นจากเวรกรรมนั้นแล้วเอาบุญไปเกิดมาสิงสถิตในผงพายสมิงเหนือพยัคฆราชาเนี่ย แล้วมาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศล แล้วก็เอามาทำพิธีพุทธาภิเษก นะพุทธาภิเษกที่ว่าอธิษฐานจิตมาสวดพุทธาภิเษกจริงๆเนี่ยอีกอีกหนึ่งเดือนเต็ม เบ็ดเสร็จแล้วทั้งทำเองอะไรเองหมดทั้งโลหะทั้งทั้งผงเนี่ย ใช้เวลาประมาณหกเดือน จึงแล้วเสร็จแล้วก็คิดว่าจะเป็นเสือโลหะที่ ที่ที่สุดในชีวิตเราแล้วที่เราจะทำได้ แล้วก็คงทำไม่ได้อย่างนี้อีกแล้ว
หลวงพ่อครับทำไมถึงต้องเข้าไปในป่า
ก็ทำพิธีดับป่าคือการบอกเจ้าป่าเจ้าเขา การดับป่าคือการ คือเปิดก่อนแล้วดับ ไปบอกกล่าวก่อนแล้วการดับป่าเนี่ยที่เรียกว่าดับป่าคือดับวิญญาณทั้งหมดอะที่อาฆาตพยาบาทหรือว่าตกล่วงตายอยู่ในป่าแล้วไม่มีใครมาโปรดไม่มีใครบุญมาให้อะเราเหมือนกับล้างป่าช้าเลยหรือล้างป่าออกมาทั้งหมดเลยนะให้วิญญาณที่มีเวรภัยต่างๆที่ถูกจองจำอยู่ด้วยอำนาจใดๆก็ตามหรือถูกจองจำอยู่ด้วยอำนาจกรรมของตนเองที่อาฆาตพยาบาทผูกเวรจองกรรมอยู่ในจิตวิญญาณน่ะที่ว่าใครฆ่าใครเบียดเบียนเขาให้ตายเขาอาฆาตพยาบาทอยู่นั่นน่ะให้เอาบุญไปแล้วให้ปลดเปลื้องตัวเองออกเสีย แล้วก็ไอ้ที่โดน โดนจองจำด้วยอำนาจอย่างอื่นก็เอาบุญ ของเนกขมะ หรือว่าการถือบวชของเราหรือสมณะวิสัยของเรา ไปแผ่เมตตาให้เพื่อเขาปลดจากการจองจำเหล่านั้นนี่คือเราคิดเอาเองนะ
ครับ
โดยจิตที่เราเป็นกุศลนะเราปรารถนาให้สัตว์ทั้งหลายพ้นจากทุกข์ เราก็พยายามทำทั้งสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น โดยใจเราที่เป็นสุข ปรารถนาดีไปเป็นกัลยาณจิต ก็ก็พอแล้ว
ปลุกเสกนานหรือเปล่า
จะ นานนะ ทำพิธี ในนั้นก็ น่าจะถึงเกือบสองชั่วโมง
ในป่านะครับ
ใช่ใช่แล้วก็มาข้างนอกนี่ทำพิธีประมาณสามเดือนกว่าๆที่มาเป็นตัวแล้วเนี่ยนะทำสามเดือนกว่านั้นทำตอนที่เป็นผงอยู่เพราะว่าการเป็นผงเนี่ยมันขนไปง่ายกว่า
ครับ
เพราะว่ามันแค่แค่ถุงประมาณ เจ็ดแปดโลเอง
ก็เลยเป็นที่มาเป็นชื่อพายสมิง
พายสมิงเหนือพยัคฆราชาก็ถือว่า เราทำจากของที่ตกล่วงตายไปแล้ว แล้วก็ มีจำนวนมาก เราจึงว่า เหนือแม้ราชาพยัคฆ์หรือว่าราชาแห่งเสือนี่ก็ยังเหนือกว่านั้นเพราะว่า เขารวมกันแล้วก็โอ้โหจำนวนเยอะ
ก็เลยต้องเป็นเหนือพยัคฆ์ราชานะครับ
ใช่ใช่ใช่นั้นนั้นนั้น เอ่อมีก็ถ่ายรูปไว้แต่เราก็เผยแผ่ไม่ได้แล้วเพราะว่า พวกซากสัตว์พวกอะไรต่ออะไรพวกนี้มันก็เป็นของที่ เดี๋ยวนี้มันก็ผิดกฎหมายแต่เราไม่ได้อยู่ในยุคเรา มันอยู่ในยุคตั้งแต่หลวงปู่นู่นก่อนเราเกิดนู่นเลยนี่มันตกมาถึงเราเราก็อยากจะให้มันเป็นกุศลตามจิตที่เราปรารถนาให้เป็นกุศลเนี่ย เราไม่เคยว่าจะเอามาอวดอ้างหรือเอามาโชว์ดีโชว์เด่นอะไรกับใครอ่ะเราปรารถนาดีต่อต่อผู้ที่เราจะสร้างให้เขาเท่านั้นเอง
ปลุกเสกหลายที่นะครับพ่อ
เยอะ
แต่ละที่ที่หลวงพ่อไปเยอะเลย
เออ เออเยอะ เยอะมากเราคิดว่าจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็คิดว่าใครก็คงทำอย่างนี้ไม่ได้อะเพราะเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดไปหานี่อย่าอย่าว่าเลยว่าดวงก็คงโดนจับติดคุก <laughs> แต่นี่มันของที่ตกร่วงกันมามันเป็นซากกระดูกซากกะโหลกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วที่วัตถุมงคลที่ออกมาก็จะเป็นโลหะ
ใช่โลหะก็อุด
แล้วก็เป็น ครับ
ก็อุดก็อุดผงเหมือนกัน
อุดผง
โลหะก็ใช้แผ่นจานแผ่นชนวน นะร้อยแปดสิบสี่นะปัตมังพิเศษตามสูตรโบราณ
ครับ
เดี๋ยวก็มหายันต่างๆอีกไม่ต่ำมาสามสี่ร้อยแผ่นแล้วก็เป็นของมงคลที่ตกทอดมามากมายบางบางอย่างก็เอ่ยอ้างไม่ได้เป็นของสูงที่เราแตะไม่ได้เลยทีเดียว
ครับ
เอามาหลอมหล่อทำแต่ว่าเราเป็นคนที่ ไม่เคยได้พูดถึงเรื่องอย่างนี้เท่านั้นนะทำให้ดีที่สุดตามจิตวิญญาณเราแล้วแล้วกัน
ก็มีเนื้อโลหะแล้วก็เนื้อผงนะพ่อ
เออไม่ไม่มาเสียเวลานั่งอธิบาย <laughs> ใครอยากได้ก็เอาไปไม่อยากได้ก็ไม่ต้องเอาไปกันเท่านั้นนะเออ
ก็มีเนื้อผงด้วยใช่ไหมแล้วก็มีลูกอมใช่ไหมที่หลวงพ่อแจกนะครับ
ใช่ใช่ ใช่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 เออมีลูกอม
นี่ก็ นี่ก็เป็นที่มา
เดี๋ยวเดี๋ยว ลูกอมก็จะหมดแล้วเหลืออยู่แค่เนี้ยแล้ววันหนึ่งก็แจกเป็นพันๆเอาออกมาให้เขาบูชากันเขาก็บอกว่าราคาสูงพระก็ตั้งไอ้บูชากันเขาก็บอกราคาสูงเราก็บอกราคาสูงไม่มีใครเช่าเราไม่ขี้เกียจมานั่งอธิบายเสียเวลาเวลาเอามาแจกฟรีไปเลยสบายใจไปบ้าง เออใครได้ไปก็ให้เก็บไว้ให้ดีหลวงพ่อพูดว่า
ก็
ดีกว่าอย่างอื่นร้อยเท่าพันเท่ามันดีด้วยใจที่เราดีปรารถนาดีต่อเขาไปแม้เขาเป็นสัตว์เดรัจฉานเราก็ปรารถนาให้เขาพ้นไปพ้นจากการจองเวรจองกรรมตัวเองพ้นจากการถูกคุมขังจากเวรกรรมที่ตัวเองอาฆาตพยาบาทเอาไว้ อยากจะให้เขาพ้นจากใจของตัวเขาเองจะได้ทำบุญ ของเราเนี่ยที่ทำให้เขาเนี่ยไปเกิดใหม่ไม่ก็ต้องมาเป็นสัตว์เดรัจฉานให้เขาด่าเขาฆ่าเขาฟันอีกเราก็ปรารถนาเห็นแล้วก็สงสารเขาเพราะเราเองเคยธุดงค์อยู่กลางป่า
ครับ
มันเหนอะหนะไปหมดมันอึดอัดขัดข้องมีแต่ขวากหนามมีแต่เห็บทากเกาะเต็มตัวไปหมด มีแต่ความยากลำบากแรงแค้น นอนก็ลำบากนั่งก็ลำบากเดินก็ลำบาก จะมีอะไรจะหากินหาอะไรก็ลำบาก ไม่มีข้าวของจะกินเขาก็อุตส่าห์เล่นซ่อนไปหนีอยู่กลางป่าแล้ว ขึ้นชื่อว่ามนุษย์ก็ยังตามไปกล้าไปฆ่าไปฟันเขาอีก เออหลวงพ่อถามหน่อยว่าถ้าเกิดเขาพูดได้เนี่ย แล้วก็ถามว่ากูทำอะไรให้มึงเนี่ย เราจะตอบเขาว่ายังไง จะมีคำตอบให้เขา สงสารเขา หลวงพ่อก็เลยแผ่เมตตาให้กับซากพวกนี้แล้วก็เอามาทำ ที่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยเพราะอะไรเพราะในตัวเสือเนี่ยมีรูปหลวงพ่อซึ่งเป็นรูป ตัวแทนพระสงฆ์เนี่ยนั่งอยู่ด้านหลัง ก็เลยคิดว่า ก็เป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยเขาจะได้ได้บุญนะ
ก็กราบขอบพระคุณครับผม